ว่าอะไรนี่แต่แล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ยนอนเลยป่ะ เฮ้ยคิงเอ้ยคิง นอนกันไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ฮะ เฮ้ย เฮ้ยมันลุกไม่ได้แล้วเว้ย ลุกไม่ได้น้องสาวพี่เว้ย เฮ้ยลุกไม่ได้เลย นอนไหมนอนไหม
เจอนะ
ดื้ออยู่ไหมดื้ออยู่ไหม ดื้ออยู่ไหม โอ้ยลงอีกทีหนึ่งนี่ อะไรครับเนี่ยน้องสาวพี่อะไรครับเนี่ย อืม ลงโคลนพิเศษเหนื่อยๆนะครับ ใจดีก็ลงนะ ลงใจดีนะครับโมบา
มามาบัว
เฮ้ เฮ้ย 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 น่ากลัวจัดเบอร์ไปโดมพอกันรถเนี่ยเหรอจิจิแล้วก็กันนี่ ถ่ายลูกลูกไม่ให้ถ่ายดูดิบางลูกบางอะไร เออเดี๋ยวกูไปข้างหลังก็ได้เว้ยข้างหน้าไม่ได้ข้างหลังเว้ย เอ้ย น้องสาวกูเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยดีนะครับวิวไม่ค่อยดีวิวไม่ค่อยได้ นี่ เฮ้ย เฮ้ยฝั่งนู้นเสร็จฝั่งนี้ต่อนะครับ
มืออ่อนมือ
ฝั่งนู้นเสร็จฝั่งนี้ต่อนะครับเรียบร้อยครับ น้องสาวพี่นะ โอ้โห อะไร อะไรครับเนี่ย นอนได้ตลอดนะ นอนได้นอนดีไม่ใช่นอนนะคือเล่นเล่นเครื่องสกอร์กลับมา แบบทาตัวนะ เออ มันอาจจะไรจะน่ารักขนาดนี้เฮ้ย อ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย อ้วนจริงๆ คุณแม่ก็นั่งเฝ้านะดู ลูกก็เลง เล่นจังเลย เฮ้ย เฮ้ย ได้กลิ่นอะไรหรือเปล่า ได้กลิ่นอะไรหรือเปล่าลูก น้องสาวพี่ น้องสาวพี่ได้กลิ่นอะไรหรือเปล่าเอ้ยอย่างเท่นอนต่อครับ ชิวๆนะ ชิวกับไปนะ ชิวจัดเลยอะ เฮ้ยลุกไม่ได้นะอ้วนเกินนะ เฮ้ย สายบวชนะสายบวชไม่บวกกันแล้วนะ ไม่บวกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ดูเมื่อก่อนเอาวิ่งชงวิ่งไล่ผมประจำนะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วอีปากดำเลยอ่ะวูเบโทโรเบโทโรเบเทเรียนะเต็มเลย ใช่ไหมน้องพี่ ดูนะครับ เล่นเหนื่อยก็กลับมานอนกลับมาอะไร คุณแม่คุณแม่ขอบ้างครับคุณแม่ขอบ้างขอท้าบ้างอี ใส่ปากดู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 ทางทำปากด้วยอู อืม เรียบร้อยอะ